สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเกือบเกือบห้าทุ่มแล้วที่บ้านโบ๊ทอะนะ หน้าโบ๊ทก็มันย่องเลยนะ บอกเอาไว้เพราะว่าสภาพโบ๊ทอะมันไม่ได้น่าดูและสดใสเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเวลากลางคืน <laughs> ใกล้จะนอนแล้วเนี่ยนะโบ๊ทอะได้ดูวิดีโอของโรงเรียนสอนภาษาแห่งหนึ่ง เพื่อนโบ๊ทอะเขาส่งมาให้นะคะ เพราะว่าเพื่อนโบ๊ทเขาเข้าซูมอยู่ เป็นซูมที่เขาทดลองการเรียน แล้วเพื่อที่จะได้ไปเรียนต่อของโรงเรียนเขา คือถ้าสนใจก็คงต้องไปซื้อคอร์สเขานะ สิ่งที่โบ๊ทฟังมาเนี่ย เขามีการสอนคำศัพท์หลากหลายมากเลยอะคำศัพท์ใหม่ๆนะ เพราะเขาเป็นโรงเรียนสอนภาษาเขาจะมีคอร์สหลายๆคอร์ส เป็นคอร์สสำหรับ Presentation สำหรับคนทำงาน เป็นคอร์สพื้นฐานโอ้เยอะแยะมากมาย มีคำศัพท์หลายๆคำที่ว่าไม่รู้จักเลยนะโบ๊ทก็เลยนึกไปว่าไอ้คนไทยอะเก่งนะ ถ้าพูดได้แล้วก็เอาคำศัพท์ที่คนไทยรู้เยอะๆเนี่ย เอามาใช้เนี่ย เฮ้ย คนไทยเนี่ยเก่งมากเลยนะ สิ่งที่โบ๊ทต้องการจะบอกคือคนที่อยู่ต่างประเทศ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเก่งภาษานะคะ อย่างโบ๊ทเองเนี่ยสื่อสารได้นะ แต่โบ๊ทไม่ได้รู้คำศัพท์อะไรเยอะ ด้วยเหตุผลที่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยโบ๊ทอะทำงานอะไรใช้ภาษาแบบไหน ใช้คำศัพท์แบบไหนทุกๆวันโบ๊ทในชีวิตจริงคือเป็นแม่บ้านแล้วก็ทำความสะอาดห้อง เวลาโบ๊ทไปสื่อสารข้างนอกเนี่ยโบ๊ทจะมีคำศัพท์ที่รู้น้อยมาก เนื่องจากว่าโบ๊ทไม่ได้เจอผู้คน <laughs> เยอะไปทำความสะอาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่คนเดียว ไม่ได้เจอเจ้าของห้อง ไม่ได้เจอคนมาพักห้อง คือคนเขาออกไปแล้วไง แล้วโป๊ทถึงได้ไปทำความสะอาด แล้วนานๆ ก็จะได้เจอเจ้าของห้องสักทีหนึ่ง เจ้าของห้องคือคนที่เขาจ้างให้โป๊ทไปทำนะ เขาก็จะโอนเงินค่าแรงโบ๊ทให้ทางออนไลน์ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่บอกว่าทำไมคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่ได้รู้คำศัพท์เยอะแยะ คนที่เขามีหน้าที่การงานที่เขาจะต้องรู้คำศัพท์เฉพาะงาน คนที่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจเขาก็จะรู้คำศัพท์เกี่ยวกับธุรกิจเยอะแยะเลยนะ ส่วนตัวของโบ๊ทแล้วเนี่ยโบ๊ทก็จะอาศัยเรียนรู้คำศัพท์จากการอ่าน แล้วสิ่งที่โบ๊ทอ่านเนี่ยโบ๊ทก็จะเลือกอ่านแค่ที่โบ๊ทชอบว่าอ่านแล้วสนุกก็คืออ่านนิทานเด็ก อ่านเรื่องสั้น อ่านบทความสั้นๆ ถ้าเป็นนิยายยาวๆ นานๆจะอ่านสักทีนึง แต่ว่าเล่มๆอ่ะใช้เวลาในการอ่านนานมาก ซึ่งโบ๊ทไม่มีความอดทนขนาดนั้น ก็จะชี้ให้เห็นว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของการพูดสื่อสาร แต่สำเนียงเขาจะเป็นแบบฝรั่งไหม หรือเขาจะพูดได้ออกเสียงถูกผิดไหม ใช่ไหมอย่างนี้ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนมีการฝึกฝนกันแบบไหนอีก คนที่เขาฝึกฝนอย่างโอ๊ตโอ๊ตพยายามฝึกฝนในเรื่องของการพูด ให้ฝรั่งเขาเข้าใจมากที่สุดโดยที่เขาไม่ต้องมาถามอีกว่าอยู่พูดอะไร อันนี้คือสิ่งที่โอ๊ตฝึกแล้วก็เน้นตัวเองแล้วก็สอนนักเรียนที่มาเรียนโอ๊ตนะ แต่ในเรื่องของคำศัพท์ แต่ละคนต้องไปหาเอาเอง ต้องไปเรียนเพิ่มเติมเอาเอง มีคุณครูหลาย ๆ ท่านเขาสอนเยอะแยะ ถ้ารู้เยอะแต่ไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงอะ่ะ ก็ลืมอยู่ดีไง คนที่เขาอยู่นานๆ และเขาไม่ได้มีการฝึกฝน และแถมไม่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ย เขาก็จะได้แค่การสื่อสารที่เขาคิดว่าเขาอะพอแล้วพอใจแล้ว คนที่อยู่ไทยนะ ถ้าคุณนะ พูดได้ด้วย แล้วคุณก็เรียนรู้คำศัพท์จากที่มีสถาบันการสอนภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายที่สอนคุณด้วยนะ เฮ้ย คนไทยเนี่ยเก่งนะ เก่งจริง ๆ มาเล่าให้ฟังเท่านี้ <laughs> ใครที่สนใจจะเรียนฝึกพูดกับโอ๊ตนะโอ๊ตก็ยังยินดีรับสอนนะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขเรื่องเวลา อันนี้สำคัญมากเงื่อนไขเรื่องเวลา เพราะถ้าเวลาเราตกลงตรงกันไม่ได้ เราก็ไม่ได้เรียนกันนะคะ ต้องสอบถามเป็นคนๆไปนะ ไปแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ